ความเดิมตอนที่แล้วที่ผมไปอันนั้นมา แล้วผมก็ได้ แล้วทุกคนอย่าตกใจนะนี่ผมมีอันนี้แล้วเพราะผมไปฟาร์มมาไงล่ะ ฮะ ฮะ แล้วตอนนี้ผมก็มีนี่ เป็นไงผมเจอสายแร่เพชรขนาดใหญ่ และทุกคนสงสัยไหมว่าหมูค่อยหายไปไหนตอนนั้นฝนมันตกแล้วมันก็พาใส่หมูค่อยทำให้หมูค่อยกลายเป็นซอมบี้พิกลิน ปะโถเอ้ยห้าสีแม่มึงเอ้ยข่อยก็ต้องมาหาหมูใหม่ไง ข่อยก็ต้องมาหาหมูใหม่ไง เออ หรือจะเลี้ยงไก่ดีแล้วหมูแถวนี้มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ คิดออกแล้วเอ๊ะ โอ้เจ้าหมูเจ้าหมูมานี่เลยเจ้าหมู มานี่มานี่มามานี่มาจุ๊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  มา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  แมวมามาเร็ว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 เจ้าหมูเจ้าหมู นี่เข้ามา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  เอ เอา จะไปตีมันทำไมเรา โอ้ยหนอ มานี่มานี่มามานี่มาเร็วเร็วเร็วมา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  มานี่ อืมข่อยหมดความอดทนกับแกแล้วนะเจ้าหมูมานี่เลย มานี่ หมดความอดทนกับแกนะ แล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมเอาเชือกอันที่หนึ่งเอออันที่สามมาจากไหน พ่อคาเล่ผมคิลเลอร์คาเล่ เจอหมูอีกตัวแล้วมานี่มาโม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 มานี่มาโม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  เรียกเหมือนหมาเลย มานี่มาเจ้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 าหมู มานี่เร็ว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 ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนกับแก จังหวะนี้แหละ ได้หมูตัวน้อยมาแล้ว แล้วแกะ แกะหายไปไหน โอ้ เกือบแล้ว ถึงเวลาเก็บผลผลิต อ้าว โถ่ย อืมถึงเวลาขยายฟาร์มด้วย ฟาร์มแครอท อืม แบะ แบะ เอ้า มานี่มาเจ้าแกะ เอ๊ะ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 ฉลอแก วางไว้ เวลากินเสียบแล้ว ฮะ คราวนี้ภารกิจสำเร็จแล้ว แล้ววันนี้เราจะทำภารกิจอะไรดีล่ะ ภารกิจ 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 อ๋อ รู้แล้ว อ้าว ภารกิจวันนี้ก็คือ หืม เดี๋ยวนะ โอ้วัวงั้นหรือ เราจะล่อวัวนะฮะ ล่อวัวมา มานี่เลยเจ้าวัว อ้าว อีกตัวหายไปไหน อ๋อ อ้าว ผมเพิ่งนึกได้ ผมลืม สร้างคอกวัว โถ่เอ้ย มานี่มา วันนี้ภารกิจของเราคือสร้างคอกวัว แล้วเอาวัวเข้าคอก มีสองภารกิจ อ้าว เชือกหลุด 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 หลุดแล้ว หลุดของแท้ มานี่มา คอกวัวก็น่าจะอยู่ใกล้ๆคอกหมูนะ ดูซิไม้ค่อยเรือเท่าไหร่ โอเคไม้ค่อยบ่เรือเลย อืม ตัดไม้ดีกว่า อนาคตผมจะ อันนั้นนะ ทุกคนจำหมู่บ้านเก่าได้ไหม ที่มันคือจุดเริ่มต้นน่ะ ที่เป็นแบบซอยหนึ่งซอยสองซอยสามอ่ะจำได้ไหมอันนั้นแหละ อนาคตมัน ผมอาจจะรีมูฟรีมูฟมันให้กลายเป็นหมู่บ้านแบบใหม่ เพราะตอนนี้บ้านมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ บ้านมันเหมือนให้ในเกมทำให้ ผมยอมไม่ได้ จึ๊บจึ๊บ โอ้ย สติ๊ก สติ๊กเกอร์ เอาละคอกวัวก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วคอยก็ต้องเอาตรงนี้ออกไม่งั้นมันไม่สวย ไม่ไม่คอกวัวมันไม่น่าใหญ่ขนาดนี้ โม อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยชิบกายแล้วไม่เป็นไรเรามีวิธีแก้อืมวางตรงนี้แม่ง มานี่มาโมโมโม โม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 ถึงเวลาย้ายคอกใหม่ของแกแล้วแต่ก่อนจะย้ายคอกปรับเวลาในเกมก่อน มานี่เร็วอย่าแย่งกันสิ อย่าแย่งกัน เอองั้นแหละ ค่อยๆเข้ามา ค่อยๆเข้ามา เออ กว่านี้แหละ เอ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  แล้วก็ถึงเวลาตกแต่งคอก โดยการ ขอจิกหน่อยๆแล้วกันนะ ฝนตกอีกแล้ว ได้บล็อก บล็อกบล็อกอะไรวะ บล็อกเออช่างเถอะ นี่ตกแต่งเสร็จแล้วโห มันดูเชยมากเลยอะ โอเคปล่อยมันงั้นแหละขี้เกียจไปเอา อืมนี่ขั้นตอนตกแต่งจริงๆมันต้องแบบนี้เอาดอกไม้มาใส่แปะแปะแปะแค่นี้ก็เสร็จแล้วการตกแต่งอ่ะ โหตัวโคตรบังเลยว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ให้ออกหรอกนะโว้ย แค่นี้เราก็ได้คอกหมู กับคอกวัวมาแล้ว เวลาขยายพังแล้ว เจ้าเจ้าอ้วน อืม เอาละอนาคตคอกมันอาจจะใหญ่กว่านี้ ตีวิลเลเจอร์วิลเลเจอร์วิลเลเจอร์ ภารกิจของเราเสร็จสิ้นไปทั้งสองภารกิจแล้ว แต่ว่า ผมมีอะไรที่ค้างคาใจนิดหน่อยนะ เสร็จแล้ว แค่นี้อย่างนะคนดูบอก งั้นภารกิจของเราในวันนี้คือ ดูในนี้ งั้นภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย โอ้บีทรูทโตแล้วเหรอเนี่ย ปลูกต่อ บีทรูท โอ้ฟักทองโตแล้ว แล้วแตงโมยังไม่โตเลยอะไรวะ เอานี้ออก คิดออกแล้วว่าจะทำไว้ตรงไหน ตกแต่งบ้านไงเล่า รู้แล้วเอาไว้ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้แค่นี้แหละโอ้แตงโม อยากกิน แตงแตงโม จืบได้แล้ว เอ้า ไม่ ปะโท อ้าวพังต่อหน้า โอ้ข่อยทำพลาดแล้วว่า โถเอ้ย โถ โอ้ ข่อยทำพลาดแบบใหญ่หลวงเลยแล้วตัวก็ต้อง ต้องแบบนี้ด้วยเดี๋ยวไอรอนกูเลยมันจะมาเติบต่อย อืมเดี๋ยวมันผิดอืม โอ้ ข่อยจะมีแตงโมกินแบบไม่ไม่ไม่มี ข่อยจะมีแตงโมกินตลอดชาติเลยโตต่อหน้าเลย โอ้มา อนาคตผมอาจจะทำฟาร์มแตงโมนะ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ตื้อดี ตื้อดี โอเค โอเคเสร็จสิ้น ตักคืนด้วยเอาไม่ใช่ โอเคฟาร์มเอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง มันขัดใจ เก็บเลย โอเคเสร็จสิ้น ที่เหลือก็แค่ เอาดินมา อืม โอเคก็สมมาตรแล้ว ไหนๆก็ไหนๆเราเอามาตกแต่งหน่อยแล้วกันนะ มานี่เลย อ้าว เอา หรือว่ามันต้องใช้กรรไกร เออช่างเถอะไม่ต้องตกแต่งตกตึง ส่วนเมล็ดพวกนี้ก็ ก็เก็บไว้ที่กล่องแล้วกันนะโชคดีที่ค่อยมีพี่เต้อยู่เซตนึง มอง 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 แล้วก็จับของ โอเคเสร็จแล้วอาจจะ โอเคเรื่องของมันฟักทอง <laughs> ฟักทอง ฟักทองโตแล้ว ถึงเวลา โอ้ยแกทำอะไรของแกเนี่ย แก มันนี่เลย รู้ไหมอุตสาหมันจะโตได้เนี่ยมันใช้เวลากี่เดือนกี่ปี เฮ้ยพวกนี้ อ้าว อ๋อ เข้าใจละตูไม่น่าโทษมันเลย มันติดอันนี้มันเลยไม่นะนะขอโทษนะซอมบี้ ขอโทษ ขอโทษ อ้าว มามามา จบคลิป